Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing?
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มและก็นนนันนีนะคะ วันนี้เรามากับเงินนะ เราชวนเงินมาเดินเล่นกันที่ย่านสำเพ็งค่ะเออเยาวราชนะคะ
สำเพ็ง ใช่
ก็คลิปนี้ตั้งใจว่าจะเป็นคลิปที่ชวนมาเดินเล่นมารำลึกความหลังเนาะเงิน เพราะว่าแต่ก่อนทำไมแต่ก่อนเรามาสำเพ็งบ่อยไหม
มาก
มาแทบจะทุกอาทิตย์
มาทุกอาทิตย์
เออ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะเราแบบถ้าสมัยเด็กหน่อยก็คือมาหาซีดี ซีดีจีนอะ ซีดี เอฟโฟ
ใช่
ซีดีเพลง ซีดีหนังอะไรเงี้ยตรงแถวตรงแถวตรงแถวเออ
ทันไหมคะทันไหมคะเอฟโเออซอยเด็กชัด
ตรงแถวพดุงเก้าเออ แล้วพอโตมาหน่อยใช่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 มันชื่อซอยเท็กซัสแล้วหลังจากนั้นเราก็แบบมักจะเดินมาหาของไปขาย เออ ที่นี่ก็เลยมาบ่อยนะคะ ทีนี้ช่วงหลังไม่ได้มานานแล้ว วันนี้ก็เลยถือโอกาสชวนเงินมาเดินรำลึกความหลังด้วยกัน เออ แต่ว่าคลิปนี้นะไม่ได้มาแบบไม่ได้มาเดินเล่นเฉยๆ ตั้งใจว่าจะมี challenge น่ารักน่ารักเอามาทำกันด้วย ก็คือวันนี้เจจะให้มี budget คนละ ห้าร้อย บาท ก็คือเจห้าร้อย เงิน ห้าร้อย มาเดินช้อปปิ้งในสำเพ็งกัน แล้วเดี๋ยวแบบมาดูว่า ห้าร้อย บาทที่สำเพ็งเนี่ยซื้ออะไรกันมาได้บ้าง ของเจจะเป็นยังไง ของเงินจะเป็นยังไง เออ เดี๋ยวมาเดินเล่นด้วยกันค่ะ
อ่า
มาเติมกาแฟเข้าร่างกันก่อนที่ทรงวาด Coffee Roaster นะคะ รอบนี้สั่งเป็นทรงวาด Coffee แล้วก็เวนิสคนดีคนเดิม นี่ กินกาแฟกัน ใครมาร้านนี้แนะนำให้สั่งขนมไข่ จิ้มกับเวนิสนะคะ มันจะแบบ เกิดมาคู่กันนะ ใครเป็นสายนัวนะ โอ้ยคำนี้ยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ยแต่เช้าจ้า <laughs> โอเค กินกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับเข้าไปตรงสำเพ็งแล้วก็ไปทำภารกิจกันต่อนะ จริงๆจากตรงสำเพ็งอ่ะเดินทะลุมาที่ทรงวาดนี่ใกล้นิดเดียวเองนะคะ ใครแบบอยากมาสตาร์ทที่จุดนี้เป็นจุดแรกก่อนแล้วค่อยไปเดินช็อป ก็แนะนำค่ะ กาแฟที่ร้านทรงวาด Coffee Roaster เนี่ยคือยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ใครมาย่านนี้ที่นี่คือต้องแวะค่ะ เดี๋ยวมาถามเงินกันว่าเงินมี plan จะซื้ออะไรกับเงินห้าร้อยบาท
วันนี้ก็กะจะมาซื้อพวกเครื่องประดับค่ะต่างหูกิ๊บโบใดๆอะไรอย่างเงี้ยเติมพ็อป สำหรับการแต่งตัวไปทำงานในแต่ละวันค่ะ
คิดว่าจะเอาอันนี้นะคะ เป็นแบบกระเป๋า ใส่แก้วน้ำอะไรอย่างนี้ ส่งสามอัน
ก็ตอนนี้มีคนที่ กำลังเลือกของอยู่
น่ารัก ลายน่ารักมาก หนังยางสีละมุนมาก สำเพ็งมีความคริสต์มาสมากๆ
Darling, I get you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you, want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark.
ร้านนี้นะทุกคนดูมีความเกาหลีเกาใจมาก หนึ่งเก้าแปดเก้า Studio Accessory มาช็อปร้านเครื่องประดับ วันนี้เงินตั้งใจจะมาสอยเครื่องประดับ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ยังใช้เงินไม่หมดเลยอะห้าร้อยนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ เงินเหลืออีกประมาณสองร้อยส่วนเจ๊เหลืออีกประมาณร้อยกว่าๆจ้า ตอนนี้การช็อปเสร็จสิ้นลงแล้ว เหนื่อยมาก เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ โอเค ตอนนี้ก็มานั่งพักกันอยู่ที่ร้านจริงๆไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดถุง challenge ในวันนี้ของเรานะ ที่เราให้ตังค์กันไปคนละห้าร้อยดูว่า ห้าร้อย บาทช็อปที่สำเพ็งได้อะไรมาบ้าง อ่า มาดูของเจก่อน เดี๋ยวเริ่มที่ของเจ
ตอนนี้หน้าก็คือแบบเหนื่อยมาก
เออ เหนื่อยมาก เดินไปประมาณแบบสามชั่วโมงอ่ะทุกคน
สามชั่วโมง
อย่างแรกคือถุงนี้ คือนี้ เป็นแบบน้องถุงใส่เหรียญอะ เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบหนัง พี วี ซี ป่ะ เรียกว่าอะไร พี วี
อืม
เออ ที่เขาทำเป็นหลายๆสีแบบเนี้ยทุกคน
ดีอยู่นะ
น่ารักมาก
มันโฟกัสไว้
ๆ โอหรือโปโล เนี่ย อย่างเงี้ย ใบละ สิบสอง บาท ซื้อมา สิบสองใบเออ
สิบสองใบ
อันนี้ใช้ตังไป
ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่ บาท อันนี้ซื้อไปแจกปีใหม่ได้เลยนะ ดูดีด้วย เป็นแบบซิปอย่างเงี้ย เงี้ย
มีหลายสีอะค่ะ
เออ ดีดี อันนี้คืออย่างแรก
สีสีดูดีไม่แบบไม่น่ากลัวสีดูดี
สีไม่เออ ไม่ประดักประเดือก โอเค อันนี้ดี
ค่ะ
ไอเทมนี้แนะนำ
เอาอันแรกก็คือชุดนอน
เงินเป็นคนที่ชอบใส่ชุดนอนมาก
ใส่ชุดนอน
เออ อันนี้เป็นชุดนอนแบบน่ารักน่ารัก หวานหวาน
ก็คือลายหวานๆอันนี้สนนราคาที่สองร้อยห้าสิบบาท
อ่า สองร้อยห้าสิบ ไป ตัดมาที่ของเจบ้าง อันนี้เป็นของตลกนิดนึงนะ คือกางเกง
กางเกงอยู่บ้าน
ซื้อกางเกงอยู่บ้านมาด้วย กางเกงยางยืดอยู่บ้านแบบนี้ หลวมๆใส่สบายๆตัวนี้ ตัวละห้าสิบ สองตัวร้อย ใช้ไปอีกหนึ่งร้อยบาทนะ ผ้าดีอยู่นะ ดูไม่ร้อนนะ โอเค
ต่อมาที่เราอันนี้กระเป๋าใส่เหรียญจะเป็นพวงกุญแจด้วยนี่
น่ารัก มันจะเป็นตัวนุ่มๆอ่ะทุกคน แล้วก็ช่วงเนี้ยเขาชอบเอาไอ้แบบเนี้ยไปห้อย
อืม
เอาตุ๊กตาไปห้อยกระเป๋า
ให้กระเป๋า
เออ อันนี้ดี หกสิบป่ะ
หกสิบค่ะ
สิบ ซึ่งร้านเมื่อตะกี้เราก็ซื้อมาด้วยค่ะ เราซื้อมาสองตัว เป็นอันนี้
ใช่คือมันให้ซื้อสามชิ้นราคาส่ง
สามชิ้นส่งตัวละประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
อืม ห้าสิบหกสิบ
เออเออเออราคาจะอยู่ประมาณนี้
ห้าสิบ หกสิบ
น่ารัก อันนี้ห้อยกระเป๋า
น่ารัก หกสิบ
นี่ หกสิบบาททุกคน ดีงามมาก
เอ้ยหันหน้าน้องแซลมอนออก
โอ้ย น้องเป็นแซลมอนนะน่ารักสุดๆ
น้องมันแซลมอน
นี่โอเค
แล้วก็จริงๆเป้าหมายวันนี้ต้องการอยากได้ต่างหู แต่ไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่เข้าใจ ก็เลยได้ หยิบโบมา
โบ คือเงินเป็นแบบเจ้าหญิงแห่งโบ เงินชอบติดโบมาก อันนี้ก็คือได้โบมาเพียบเลยเป็นแบบเนี้ย แล้วก็จะปิดไว้ข้างหลังใช่ปะติดไว้ตรงไหน
ใช่ ปิดไปข้างหลัง
เออ ติดไว้ข้างหลังน่ารัก อันนี้อันละเท่าไหร่
อันละสิบซื้อมาโหลหนึ่ง
อันละสิบบาท อันละสิบบาทเท่านั้น
ก็คือติดไปอีกปีหนึ่ง
ไม่ซ้ำสี อย่างสุดท้ายของเรานะก็คืออันนี้ เป็นแบบเป็นกระเป๋าใส่แก้วอะใส่แก้ว เวลาพกไปทำงานอะไรเงี้ย เวลาเอาแก้วไปทำงานเนี่ยก็พกลายนี้น่ารักมาก อันนี้ใบละแค่ห้าสิบห้าบาทเอง
ห้าห้า
ให้ดู
เนื้อมันโอเคเลยนะ
ลายเป็นแบบเนี้ย
เนื้อมันแบบเหมือนกันน้ำนิดหน่อยอ่ะมันอารมณ์แบบกันน้ำหน่อย
เออดูดี ลายน่ารัก
ดูดีค่ะ
ส่วนอีกใบหนึ่งเป็นแบบกระเป๋าเหมือน เอ สี่ เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแบบสไตล์กันน้ำเออ
เอาไว้ใส่เอกสาร
ลายดีเลย อันนี้แค่เก้าสิบห้าบาทเอง ตอนนี้ของเราเบ็ดเสร็จ
รวมกันทะลุเป้า
ใช้ตังไป เกินมาสี่บาท ใช้ไปห้าร้อยสี่บาทค่ะ
ใช่ ก็คือสืบเนื่องจากร้านเมื่อกี้ก็คือได้มาสามใบส่ง
สามใบส่ง
ก็เลยได้นี้ เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์มา
ลายนี้โคตรน่ารัก
เป็นน้องหมี
เออ
สามสิบห้าบาท
อุ๊ยดีมาก
สามสิบห้าบาท
เออใส่กระเป๋าก็ได้
จริง
ใส่แบบเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ
ๆอืม มันนี่นี่ดูดีนะ
ว้าย สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
ซื้อไปแจกปีใหม่ได้เลยอ่ะเนี้ย
ใช่ดูดีอันเนี้ย
โอ้
นี้
ของเจ้หมดแล้วอ่ะ
ปุ๊บ
ของเงิน
ยังมียังมี เดี๋ยวนะ อันนี้ก็
อย่างสุดท้ายยัง
ยังสุดท้ายแล้ว นี่
ให้ทายว่ากี่บาท อ่า ติ๊กตอก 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 เฉลยไปเลย ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทบ้าไปแล้ว เหมือนเขาขายโหลอะทุกคน เป็นกระเป๋าสะพายนะ สายเป็นแบบสายโซ่อะยี่สิบ
ใช่ใส่โซ่
สุดยอด รวมทั้งหมดของเงินหมดยัง
หมดแล้ว สี่ร้อยแปดสิบห้าบาท
ไอเงินใช้ตังไปไม่หมดค่ะ ของเจ้ใช้ตังไปเกินสี่บาท ของเงินใช้ตังขาดไปสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
โอ้ยสำหรับวันนี้ก็ช้อปปิ้งกันประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะที่พามาเดินเล่นเดินช็อปกันที่สำเพ็งของเรากับเงินก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้ NonNunNee ด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Been working so much lately, I can barely.